อ่ะเพิ่มไดเพิ่มได นี่ล็อกอะไรล็อกหนึ่งล็อกสอง
ล็อกแรก
ล็อกแรกเอาปิดดิ
ปิด
standard เหลือ13เท่าไหร่ลองเร่งเครื่องนิดนึง เร่งเครื่องแช่ไว้13 3ล็อกหนึ่ง 4 2 4 7 4 8 4 9 14 9 14 19ล็อก3 4 9 15อ่ะโอเค เบาเบา เหลือตอนไปดึงนี่นั่นเองว่าโอเคไหม เดินสายเพิ่มแล้ว เปลี่ยนได้เป็น150แล้ว โอเคครับ ดีพอดี ก็ใช้ได้แล้วจบแล้ว